ตำแตงครับ วันนี้ ทำเองกินเอง พริก กลัวไม่เผ็ด ตำแตง ทำเองกินเองครับวันนี้ ช่องลุงติ มันดอก ตำแตงจิ้มพริก อร่อยเพื่อนๆ มีอยู่สองคลิปครับ แค่นี้นะครับเพื่อนๆ